ชายาริมทาง บทที่ห้าสิบสอง หืม กลับมากันแล้วหรือ อุ๋ยหลินถามสาวใช้ให้แน่ใจ เจ้าค่ะ นายท่านกับนายน้อย กลับมาแล้วเจ้าค่ะ สาวใช้พยักหน้า ยังไม่ทันที่อุ๋ยหลินจะลุกขึ้นจากตั่งไม้ตัวที่นั่งอยู่ เจ้ากรมยุติธรรมก็เดินเข้ามาในห้อง หลินหลิน วันนี้เจ้าเป็นเด็กดีหรือไม่ หานซุนเยียนทักทายฮูหยินเช่นเดิม ที่เดินตามมากับเขาก็คือเชาจีบุตรชายคนโต คารวะพระชายาพะยะค่ะ เขาหันมาประสานมือก้มศีรษะให้ฮวาเฉิน ไม่ต้องมากพิธี ฮวาเฉินยิ้มแย้มพางพยักหน้าเล็กน้อย เป็นการตอบรับ เชาเอ๋อ แม่แต่งห้องโถงแล้ว เป็นอย่างไรบ้าง หวี่หลินสอบถามบุตรชาย แดงไปหมด เชาจีตอบเหนื่อยๆอีกประเดี๋ยว พี่ชายทั้งสองของว่าที่ฮูหยินก็จะขี่ม้ามาลากตัวเขาออกไปฝึกทหารต่อ ทั้งๆที่เขาก็บอกแล้วแท้ๆว่าเขาเป็นขุนนางฝ่ายบุญก็ยังไม่มีใครฟังเขาเลยสักคน นี่คงไม่ใช่ว่าเขาจะต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่หรือไม่ เขาขี่ม้าจนปวดขาไปหมดแล้ว ทั้งท่าม้านั่งลม ยิงธนู อะไรนั่นอีก เชาจี ฮวาเฉินเรียกอีกฝ่าย พะยะค่ะพระชายา ยินดีกับเจ้าด้วยนะ พระชายายิ้มจนตาหยี รู้สึกยินดีกับอีกฝ่ายด้วยความจริงใจ ขอบพระทัยพระชายามากพะยะค่ะ เชาจียิ้มตอบ เขารับรู้ได้ถึงความจริงใจของพระชายา รอยยิ้มของท่านน้าสะใภ้ยังบริสุทธิ์เช่นเดิม ไม่มีเปลี่ยนสักนิด มีอีกคนตามมาด้วยกันอีกนะ หานซุนเยียนกล่าวกับฮูหยิน ใครหรือ อุ๋ยหลินถามกลับ ฮวาเฉิน วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ท่านหยินเยี่ย ฮวาเฉินรู้สึกแปลกใจ เขาไม่ได้บอกนางเอาไว้เสียหน่อย ว่าจะมารับนางที่นี่ อา วันนี้ได้เห็นท่านอ๋องยิ้ม ช่างเป็นบุญตานัก เจ้าฮูหยินมองคนทั้งสอง ที่ยิ้มแย้มให้กัน แล้วก็รู้สึกโล่งอก แม้จะไม่ใช่การแต่งงานที่ต้องการ แต่ก็คงไม่ใช่การแต่งงานที่แย่กระมัง หลงอยู่ อย่าเอาไปบอกใครเล่า หวีหลงกระซิบ ที่ข้างหูของอีกฝ่าย บอกใครเรื่องอะไรหรือ เจ้าฮูหยินทำไขสือ เรียกรอยยิ้มจากหวีหลง อยากจะกลับจวนหรือยัง หยินเย่ถามพระชายาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนยิ่ง แล้วท่านล่ะ อยากกลับจวนแล้วหรือยัง ฮาวาเฉินถามกลับบ้าง อย่างไรก็ได้ ตามใจเจ้า อา อยากกลับแล้ว กลับไปอ่านหนังสือกันเถอะ ฮาวาเฉินกระซิบเสียงเบา หยินเยี่ยพยักหน้ารับคำ วันนี้พวกข้าคงต้องขอตัวก่อนแล้ว หยินเยี่ยเอ่ยขอตัวกลับ วันหลังค่อยเจอกัน หานซุนเยียนในฐานะเจ้าของจวน เอ่ยลาอีกฝ่าย นั่นรถม้าจวนอ๋องนี่ รองแม่ทัพหลี่ชี้นิ้วไปยังรถม้าสองคันที่แล่นออกจากจวนเจ้ากรมยุติธรรมให้น้องชายดู คงเป็นท่านอ๋องกับพระชายากระมัง หยงเซิ่งตอบรับเบาๆ เจ้าก็อย่าได้ดื้อดึงอีกเลย นางก็แต่งงานไปแล้ว ยิงเอ๋อก็ออกเรือนไปแล้ว เหมยเหยาก็ไม่ได้มีอะไรน่าเกลียด ท่านแม่จะได้สบายใจเสียที ข้าก็รอมานานแล้ว รออีกหน่อยจะเป็นอะไรไป ส่วนเรื่องของนาง ข้าก็ทำใจได้แล้ว นายกองหลี่ตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย เก็บงำความรู้สึกส่วนลึกของตัวเองไว้อย่างมิดชิด ให้มันจริงเถิด พรุ่งนี้ก็อย่าได้ทำอะไรวุ่นวายอีก ท่านพ่อจะโดนตำหนิได้ รองแม่ทัพหลี่สั่งสอนน้องชาย ใครจะรู้ว่าเมื่อหลายวันก่อน ตอนที่คนข้างๆกลับจากจวนอ๋อง ถึงกับเสียใจจนละทิ้งกองทหารของตัวเองให้ไร้หัวหน้าไปหลายวัน จนบิดาถึงกับถูกตำหนิจากจักรพรรดิที่มาชมการฝึกทหารพอดิบพอดี ข้าทราบแล้ว หยงเซิ่งถอนหายใจ พรุ่งนี้แล้วสินะ ที่เขากับนางจะได้คลายข้อข้องใจกัน แล้วก็จะไม่ติดค้างอะไรต่อกันอีก เรารีบไปรับตัวน้องเขยเถิด เดี๋ยวกลับไปช้า ท่านพ่อจะตำหนิเอาได้ รองแม่ทัพหลี่หัวเราะร่า ตั้งแต่วันสู่ขอมา บิดาก็กึ่งขอร้อง กึ่งบังคับ ให้ว่าที่ลูกเขย มาฝึกพละกำลังทุกบ่าย เขาที่เห็นขุนนางฝ่ายบุญ ต้องมาตั้งท่ามานั่งลม แบบเอนไปเอนมาบ้าง ยิงธนูไม่ถึงเป้าบ้าง ก็ให้ขบขันยิ่งนัก จริงสิ ดูเหมือนน้องเขย จะมีน้องสาวอีกคน เจ้าสนใจนางหรือไม่ เสียน้องสาวให้พี่ชาย ก็เอาน้องสาวของอีกฝ่ายกลับมาแทน ดูยุติธรรมดี ไม่ ข้าไม่สนใจ หยงเซิ่งปฏิเสธความหวังดีของพี่ชาย รีบไปเถอะ เดี๋ยวจะไปช้า เขาตอบรับอย่างแกนๆ เมื่อเห็นว่ารถม้าของจวนอ๋องแล่นห่างออกไปแล้ว เจ้าตัวก็รีบควบม้าไปทางจวนเจ้ากรมยุติธรรมทันที เออ ฮาวาเฉินกระตุกมือ เมื่อหยินเยี่ยจับมือของนางเพื่อช่วยพยุงตัวให้ลงจากรถม้า หืม มือเป็นอะไรหรือ หยินเยี่ยขมวดคิ้ว พลางดึงมือของฮาวาเฉินมาดู นี่เป็นรอยอะไร ทำไมมือของนางมีรอยแดงเช่นนี้ ที่นิ้วยังมีตุ่มน้ำพองๆขึ้นมาอีกด้วย บางตุ่มก็แตกไปแล้ว อา วันนี้ข้าช่วยพี่อุ๋ยหลินตัดกระดาษ คงจะตัดเยอะไปหน่อยกระมัง ฮาวาเฉินดูไม่ค่อยใส่ใจ ผิดกับสามี เจ็บมากหรือไม่ พรุ่งนี้ไม่ต้องไปแล้ว ข้าจะส่งคนไปบอกพี่หญิงสี่เอง ไม่เจ็บมากขนาดนั้นหรอก เมื่อครู่โดนตุ่มน้ำที่แตกพอดี ก็เลยตกใจเฉยๆ ฮาวาเฉินพยายามจะชักมือกลับ ลู่เหริน ไปเอายาทาแผลผุพองมาที่ห้องทำงานด้วย หยินเยี่ยไม่ปล่อยมือนางง่ายๆ เขาไม่พอใจมากๆ เหตุใดนางถึงไม่รู้จักปฏิเสธคนอื่นบ้าง เพคะ ลู่เหรินที่ตามมากับเซียงเซียวในรถม้าอีกคัน รีบพยักหน้ารับคำ ท่านหยินเยี่ยไม่เป็นอะไรหรอก พรุ่งนี้ให้ข้าไปหาพี่อุ๋ยหลินเถอะนะ ไม่ได้ เขาปฏิเสธเสียงแข็ง เจ้าต้องอยู่ที่จวน จนกว่ามือจะหายดี ไม่เช่นนั้น ไม่ต้องไปช่วยคนอื่นอีก เรื่องโรงหมอก็ไม่ต้องทำแล้ว ท่านหยินเยี่ย ข้าอยากทำโรงหมอ หญิงสาวโอดครวญเสียงอ่อย เจ้าไม่ดูแลตัวเองเช่นนี้ แล้วข้าจะไว้ใจได้อย่างไร เขาเอ็ดนาง ดูสิ มือพองเสียขนาดนี้ แล้วยังไม่ยอมบอกใครอีก ฮาวาเฉินก้มหน้าก้มตา เพราะรู้สึกผิด นางอยากช่วยอุ๋ยหลินนี่นา อยากจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ เดินมานั่งรอที่ห้องทำงานไม่นาน ลู่เหรินก็ตามเข้ามา ในห้อง พร้อมกับสาวใช้ ที่ถืออ่างน้ำและผ้าเช็ดมือมาด้วย หยินเยี่ยรับผ้าที่ชุ่มน้ำหมาดๆ เช็ดลงที่ฝ่ามือ และบริเวณโดยรอบของฮาวาเฉิน ยาทาแผลผุพองเพคะ ลู่เหรินส่งตลับยาให้ท่านอ๋อง และรับผ้าเปียกคืนกลับไป ฮาวาเฉิน อย่าได้เกรงใจคนอื่นจนเกินไป รู้หรือไม่ หยินเยี่ยสั่งสอนนาง เขาบรรจงป้ายยารักษาแผลผุพองบนมือของพระชายา ข้าเข้าใจแล้ว ฮาวาเฉินรับคำ แล้วพรุ่งนี้ข้าไปที่จวนของพี่อุ๋ยหลินได้หรือไม่ พรุ่งนี้ข้านัดแม่ทัพหลี่กับนายกองหลี่ไว้แล้ว เจ้าอยู่ที่นี่เพื่อเตรียมตัวดีกว่า ท่านอ๋องหนุ่มกล่าว ส่วนเรื่องของพี่หญิงสี่ พักเอาไว้ก่อนเถอะ ข้าจะส่งคนไปแจ้งนางเอง ข้าทราบแล้ว ฮาวาเฉินพยักหน้ารับรู้ แล้วเรื่องโรงหมอ หยินเยี่ยถอนหายใจ ปิดตลับยาที่ทำจากไม้วางไว้ข้างตัว ถ้าเจ้าสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรเกินตัว และดูแลตัวเองให้ดี ข้าก็จะช่วย ได้ ข้าสัญญา หญิงสาวพยักหน้า แล้วส่งยิ้มให้สามี แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ยิ้มตอบ ข้าขอโทษ ครั้งหน้าจะดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้ ฮาวาเฉินก้มหน้าก้มตาอีกครั้ง ครั้งนี้ในสายตาของนางมีแต่ความเศร้า ท่าทางรู้สึกผิดของนางทำให้เขาใจอ่อน รอยย่นบนหน้าผากบางลงไปหลายส่วน เขาโบกมือเป็นสัญญาณให้บรรดาสาวใช้ออกไปด้านนอก อ้าแขนให้ฮาวาเฉินที่ทำท่าทางอยากจะเข้ามากอดอ้อน เมื่อประตูห้องปิดลง พระชายาสาวก็ค่อยๆเคลื่อนกายเข้ามาใกล้สามีแบบกล้าๆกลัวๆ ท่านหยินเยี่ย ท่านอย่าโกรธข้าเลยนะ ข้าจะไม่ทำอีกแล้ว ฮาวาเฉินโอดครวญ พลางซุกหน้าไปที่ซอกคอของชายหนุ่ม ไม่ทำโรงหมอแล้วก็ได้ เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธผู้อื่นบ้าง ไม่ใช่แค่กับคนที่ไม่สนิทกัน คนที่สนิทก็ยิ่งต้องทำ หากพี่หญิงสี่รู้ว่าเจ้าทำงานเสียจนมือพองเป็นแผลเช่นนี้ นางคงต้องรู้สึกผิดไปด้วย หยินเยี่ยลูบศีรษะลูบหลัง พลางสั่งสอนฮาวาเฉิน ท่านอย่าเอาไปบอกพี่อีหลินได้หรือไม่ ข้าจะไม่ไปหานางแล้วก็ได้ ยิ่งฮาวาเฉินฟังก็ยิ่งรู้สึกผิด นางพูดขอร้องเสียงเบาหวิว ข้าไม่บอกพี่หญิงสี่ก็ได้ เอาไว้วันมะรืนค่อยไปช่วยนางต่อ ส่วนวันพรุ่งนี้เจ้าจะต้องอยู่ที่จวนไปก่อน เป็นการลงโทษที่ไม่รู้จักดูแลตัวเอง ตกลงหรือไม่ ตกลง ฮาวาเฉินพยักหน้าเล็กน้อย ถูไถที่ข้างแก้มสามี แล้วก็จะได้เตรียมตัวเตรียมใจเพื่อคุยเรื่องที่เจ้าต้องการบอกกับนายกองหลี่ด้วย ฮาวาเฉินพยักหน้า ส่วนเรื่องโรงหมอที่หัวมุมถนนไม่ห่างจากจวนของเรา มีห้องว่างอยู่หนึ่งห้อง เป็นของขุนนางกรมโยธาที่ข้ารู้จัก เขากล่าวว่าหากต้องการใช้สถานที่เพื่อเปิดโรงหมอ เขาก็ยินดีจะให้เช่าได้ในราคาถูก เจ้าคิดว่าอย่างไร นางเงยหน้าขึ้น แล้วหันกลับมามองสามีด้วยความตกตะลึง ท่านพูดจริงหรือ แล้วข้าเคยโกหกเจ้าหรือ เขาถามนางกลับ นางคิดอยู่สักพักก็ส่ายหน้า และท่าทางครุ่นคิดของนางทำให้เขาขบขันจนต้องหัวเราะออกมา แล้วหมอที่จะจ้างมาประจำเล่า ฮาวาเฉินถามด้วยความตื่นเต้น ในใจคาดหวังว่าเขาคงเตรียมการไว้ให้นางพร้อมแล้ว ก็มีดูดูอยู่ หยินเยี่ยเอนกาย ปล่อยให้ฮาวาเฉินนอนทับอยู่แบบนั้น เพื่อลดค่าใช้จ่าย ข้าคิดว่าคนที่จ้างมาอาจจะไม่ต้องเป็นหมอเต็มตัว แต่เป็นคนที่กำลังเรียนวิชาแพทย์อยู่ ก็น่าจะเพียงพอแล้ว พวกเขาเหล่านั้นล้วนร้อนวิชา แต่กลับไม่มีผู้ป่วยในมือ ถ้าเสนอค่าจ้างให้พวกเขาสักหน่อย ทั้งยังมีคนป่วยให้พวกเขาได้ฝึกรักษา ก็น่าจะทำให้พวกเขายอมมาทำงานในโรงหมอของเจ้าก็ได้นะ แล้วจะไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ ข้าคิดว่าไม่น่าเป็นอะไรนะ หมอฝึกหัดสักสองสามคน แล้วก็หมออีกสักคนที่เข้ามาดูแลเป็นพักๆ ก็น่าจะเพียงพอแล้ว อย่างนั้นหรือ ดีมากเลย ฮาวาเฉินซุกไซสามีอย่างมีความสุข โอบแขนไว้ที่หลังคอของเขา นางขอให้เขาช่วยหาสถานที่และคน เขาก็ช่วยหาให้ สามีของนางดีที่สุดจริงๆ แล้วพวกยาสมุนไพรต่างๆเล่า ก็ให้ไปซื้อได้ที่ร้านขายยาของข้า เขาโอบตัวนางไว้หลวมๆ ท่านมีร้านขายยาหรือ ฮาวาเฉินสงสัย เรื่องนี้นางไม่เคยรู้มาก่อนเลย มีร้านขายยา โรงเตี๊ยม ร้านขายผ้า และร้านหนังสือ เยอะจัง ข้าไม่รู้เลย ข้าอยากจะลองดู ก็เลยซื้อกิจการเหล่านั้นมาบริหารต่อ ก็ยังเปิดร้านมาได้จนถึงทุกวันนี้ เขาอธิบายให้นางฟังสั้นๆ เมื่อก่อนมีร้านขายเครื่องประดับกับร้านขายข้าวสารด้วย แต่ดูแลยากจึงขายทิ้งไปแล้ว ท่านช่างยอดเยี่ยมจริงๆ ข้าไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะมีสามีที่ดีมากเช่นท่านได้ สายตาและน้ำเสียงของฮาวาเฉินนั้นเต็มไปด้วยความชื่นชม หยินเยี่ยยิ้มเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำยกย่องเชิดชูจากนาง วันนี้ตอนที่อยู่จวนพี่หญิงสี่เป็นอย่างไรบ้าง ข้าก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆของพี่หวีหลินที่มาช่วยงาน พูดคุยเรื่องอะไรหรือ เขาถามกลับด้วยความสนใจ นางจะเอาเรื่องอะไรไปพูดคุยกับคนอื่นกันนะ เรื่อง เรื่องของท่าน ฮาวาเฉินตอบเสียงอ่อย นางเพิ่งถูกอุ๋ยหลงเตือนมา เดี๋ยวนางจะต้องโดนท่านอ๋องเอ็ดต่ออีกแน่ ฮาวาเฉินทำใจไว้ระดับหนึ่งแล้ว เรื่องของข้าอย่างนั้นหรือ อย่างไร หยินเยี่ยถามต่อ ก็พวกนางถามข้าว่าท่านเป็นคนอย่างไร ข้าก็เลยตอบไปว่าท่านเป็นคนดีมาก แล้วอะไรอีก แล้วก็ตอนอยู่ที่จวน ท่านกับข้าทำอะไรกันบ้าง อืม ท่านโกรธหรือ ฮวาเฉินถามอย่างกล้าๆกลัวๆ โกรธหรือไม่ เรื่องส่วนตัว ไม่ควรเอาไปเล่าให้ใครฟังมากไป รู้หรือไม่ เขาสั่งสอนนาง ข้าทราบแล้ว พี่หวีหลงก็บอกมาเหมือนกัน ทั้งๆที่ท่านก็เตือนข้าตั้งแต่แรก แต่ข้ากลับทำไม่ได้ ฮวาเฉินพูดด้วยความรู้สึกผิด คิดดูอีกที นางเริ่มไม่อยากออกไปไหนเสียแล้ว คนแบบนางอยู่ที่จวนอย่างเดียวน่าจะดีกว่า ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าทำไม่ได้หรอก หยินเยี่ยถอนหายใจ มีเรื่องอะไรอีกหรือไม่ มีเซินฮูหยินอยากจะมาหาข้าที่จวนเพื่อพูดคุยด้วย แต่ข้าบอกว่าต้องมาถามท่านก่อน พูดคุยอย่างนั้นหรือ ให้นางมาได้ เขาพยักหน้าเห็นชอบ มีคนมาหาฮวาเฉินที่จวนก็ดีอยู่เหมือนกัน จะได้เป็นเพื่อนคุยในเวลาที่เขาไม่อยู่ ไม่ ท่านต้องไม่ยอมให้นางมาสิ ฮวาเฉินส่ายหน้าไม่เห็นด้วย ทำไมกัน เซินฮูหยินมีน้องสาวอยู่คนหนึ่ง อายุพอๆกันกับข้าเลย นางคิดจะให้น้องสาวมาแต่งงานกับท่านนะสิ ฮวาเฉินแจกแจงสาเหตุให้สามีฟัง หยินเยี่ยได้ยินแล้วก็รู้สึกขบขันยิ่งนัก ท่านหัวเราะอะไร ข้าพูดจริงๆนะ ข้ารู้แล้วข้ารู้แล้ว เจ้าคงชมข้าให้พวกนางฟัง แล้วพวกนางจึงคาดหวังจะให้คนรู้จัก แต่งเข้ามาเป็นชายารองใช่หรือไม่ ใช่ ข้า ข้าไม่ยอมนะ ฮวาเฉินโอดครวญ ผู้ชายหลายภรรยาไม่ดีหรอก ท่านเชื่อข้าเถอะ ภรรยาคนอื่นจะเศร้าใจเอาได้ นางอยากจะห้ามสามี แต่ก็ไม่กล้าพูดตัดรอนมากเกินไปนัก เพราะนางก็ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วในใจเขาคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ อืม เช่นนั้นก็ไม่ต้องให้เซินฮูหยินมา หยินเยี่ยกล่าวออกมาอย่างง่ายๆ ครั้งหน้าก็อย่าได้ชมข้ามากเกินไปนัก เรื่องที่ข้าดีมากแค่ไหน เจ้าเอามาชมข้าคนเดียวก็พอแล้ว ไม่ต้องไปพูดให้คนอื่นได้ยินอีก ได้ ฮวาเฉินพยักหน้า แต่ก็รู้สึกแปลกๆ ใช่สามีนางกำลังหลงตัวเองอยู่หรือไม่ หยินเยี่ยทำจมูกฟึดฟัด เหมือนอยากจะจาม แต่ข้าไม่ค่อยกล้าปฏิเสธใครตรงๆ ข้าใช้ท่านเป็นข้ออ้างได้หรือไม่ ถ้าไม่ร้ายแรงก็ได้ แต่ถ้าคิดไม่ตกจริงๆ ก็ให้เอากลับมาปรึกษาข้าก่อน หยินเยี่ยเห็นด้วยกับการใช้เขาเป็นข้ออ้าง นอนเล่นอยู่พักหนึ่งก็นึกได้ว่ายังเหลือเวลาอีกมาก ก่อนจะถึงเวลาอาหารเย็น ฝึกคัดอักษรกันดีหรือไม่ เขาชวนนาง อีกหน่อย ข้าจะดูแลโรงหมอของตัวเอง ท่านสอนข้าเรื่องนี้ได้ไหม เป็นความคิดที่ดี เขาเห็นด้วยกับคำพูดของนาง ไปนั่งรอที่โต๊ะก่อน ข้าจะไปหาหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ห้องหนังสือมาให้ ขอบคุณมาก ฮาวาเฉินลุกขึ้นจากตัวของเขา แล้วก็รีบเดินไปนั่งรอที่โต๊ะทำงาน ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม หยินเยี่ยเดินออกนอกห้อง เพื่อไปนำหนังสือที่เขียนเรื่องที่จำเป็นต้องรู้มาให้กับนาง พระชายา ถึงเวลาทายาแล้วเพคะ ลู่เหรินกล่าว พลางยื่นตลับยาให้เซียงเซียว สาวใช้เด็กรับมา แล้วก็เปิดฝาตลับยา และเริ่มทายาให้พระชายา พระชายาเพคะ เรื่องหนังสือเมื่อวานนี้ จะให้หม่อมฉันทำอย่างไรต่อดีเพคะ ในระหว่างที่เซียงเซียวทายาให้พระชายาก็กระซิบกระซาบถามไปด้วย หนังสือหรือ ห้า หนังสือของพี่อีหลง ตอนนี้หนังสือเหล่านั้นอยู่ที่ใดหรือ ฮาวาเฉินถามเอากับสาวใช้ หม่อมฉันเก็บไว้ในลิ้นชัก ชั้นล่างสุดของตู้เก็บของข้างตู้เสื้อผ้าเพคะ เด็กสาวตอบกลับ พระชายาอยากอ่านหรือเพคะ อยาก เอ่อ ยัง ยังก่อน พระชายาสาวรีบปฏิเสธ วันนี้ข้า อา นางจะทำอย่างไรดี วันนี้ท่านอ๋องบอกให้นางอยู่ที่จวนเป็นการลงโทษ แต่ที่จริงก็ไม่ต่างจากวันปกตินัก ต่างก็แค่เย็นวันนี้ แม่ทัพหลี่ หลี่ฮูหยิน และนายกองหลี่ ทั้งสามคนจะมาร่วมกินอาหารมื้อเย็นด้วยกัน แล้วในตอนนั้นนางจะต้องเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับตัวเองอีกครั้ง วันนี้อากาศดี ไปนั่งเล่นที่ริมสระบัวดีไหมเพคะ เซียงเซียวเสนอความคิดเห็น ดีเลย ไปกันเถอะ ฮาวาเฉินเห็นด้วย ได้เปลี่ยนสถานที่ ไปนั่งดื่มชาชมบัว คงทำให้นางคิดอะไรออกได้มากขึ้น พระชายาต้องการให้พวกหม่อมฉันช่วยอะไรหรือไม่เพคะ เซียงเซียวถามต่อ เตรียมหมอนใบใหญ่ๆเหมือนเมื่อครั้งก่อน แล้วก็ขนมกับน้ำชาก็พอ แล้วใครต้องทำอะไรก็ไปทำเถอะ ฮวาเฉินตอบใบหน้ายิ้มแย้ม อันที่จริงอยู่ในจวนก็ไม่เห็นมีอะไรไม่ดี ที่นี่ล้วนแต่มีทุกอย่างไม่ขาดเลยสักนิด ขาดก็แต่เพื่อนคุยเท่านั้น ถ้าต้องเจอคนแบบเซินฮูหยิน หรือคนอื่นที่มีใบหน้ายิ้มแย้ม แต่ในใจคิดอีกอย่าง นางก็ไม่ชอบเสียด้วยสิ ไปกันเถอะ เพคะ สาวใช้ทั้งสองรับคำ เมื่อเดินไปถึงสระบัว ก็พบว่าทุกสิ่งถูกเตรียมไว้เรียบร้อย ลู่เหรินก็ขอตัวไปทำงานอย่างอื่น ปล่อยให้เซียงเซียวอยู่รับใช้พระชายาตามลำพัง ฮ่า ฮวาเฉินถอนหายใจออกมาด้วยความหนักใจ นายกองหลี่ เมื่อก่อนตอนที่อยู่จวนเก่า นางก็มีหยงเซิ่งนี่แหละ ที่คอยมาหานางอยู่บ่อยๆ ส่วนคนอื่นๆนั้นไม่มีใครคุยกับนางสักคน พอมารดาเสีย นางก็ยิ่งถูกคนหมางเมิน หนักเข้าไปใหญ่ บางครั้งถึงกับรู้สึกดีกับการกดด่าของน้องรองด้วยซ้ำ เพราะอย่างน้อยก็ยังรู้สึกได้ว่ามีคนพูดคุยกับนางบ้าง พอคิดถึงเรื่องคนที่จะมาพูดคุยกับนาง แล้วก็ทำให้นึกถึงเซินฮูหยินอยู่ตลอดเวลา พรุ่งนี้นางต้องไปปฏิเสธอีกฝ่ายให้ได้ คนไม่ดี เชื่อไม่ได้ พอในใจไม่มีอะไร ก็กลับมาคิดถึงอดีตอีกครั้ง เมื่อก่อนตอนหยงเซิ่งมาหานางที่จวน ก็ชอบเล่าเรื่องสนุกๆให้นางฟัง บางครั้งน้องรองก็มาอยู่ด้วย ทั้งยังให้สาวใช้จัดขนมและน้ำชามาให้ นางพลอยได้กินอะไรดีๆไปด้วย ตอนนั้นน้องรองก็คงชื่นชอบหยงเซิ่งแล้วกระมัง ฮวาเฉินเหม่อมองออกไปรอบสระบัว ตอนนี้นางไม่มีอะไรที่ขาดอีกต่อไปแล้ว
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ